นี่เรามาเก็บ ฟาร์มเฉพาะกิจก่อนแล้ว
อันเก็บอะไร
เก็บฟาร์มเฉพาะกิจ แบงค์ราคามันลดอ่ะ
ใช่ครับมันลดหมดเลย อ๋อ เดี๋ยวนั้นที่อยู่ ต้นพรุ่งนี้ต้นพรุ่งนี้ต้นพรุ่งนี้ไม่มีสีเหลือง
งั้นเราต้องไปต้นไม้ดอกไม้ก่อน
ต้นนี้ตายต้นนี้จะตายอย่างเงี้ยถ้ามีสีเหลืองอ่อนนะคือตาย นะฮะ
น้อง โอ้ my god เก็บดอกไม้ก่อนแล้ว
ไปก่อนนะผลผลิตไม่ตายนะผมว่าแต่เอาจริงๆผลผลิตไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียสผลผลิตแต่ซีเรียสไอ้ต้นพวกนี้ก่อน ต้นพวกนี้ มันใช้ว่าอะไรพี่เบียร์
ฮะ
มันไม่ตายไงมันไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องปลูกซ้ำไงเราไปปลูกนี้ก่อนก็ได้แล้วเราก็ไปทำคลิป
เออ
เขามองไม่เห็นตรงนี้หรอกว่าเราทำอะไรไป
<laughs> เฮ้ย
ตังก็แต่ตังก็ อยู่เอาเรื่องอยู่นะ
เอาเรื่องอยู่นะ ลดราคาเลย ไม่
ผลไม้ไอ้เก็บไม่ใช่ผลไม้เก็บผลให้หมด
เก็บดอกไม้เฉพาะกิจ
เออ
ถึงว่าทำไมพวกนั้นมันถึงแบบเปิดเซิร์ฟให้คนมาเก็บ
ครับ
โคตรรวย
แล้วอะ พี่เบียร์รวยรวยมากเลยเนี่ยไอ้ต้นพวกเนี้ย2 วันเราจะรวย
เออ
ก่อนรวยเราแต่จริงๆมันก็ไม่รวยหรอกเพราะเดี๋ยวเราต้องไปลงแบบพวกสัตว์ลงพวกของอะไรเงี้ย
แต่พวกนี้มันลงทุนครั้งเดียวมันก็แบบได้อยู่นะ
นะครับแต่ว่ามันใช้เวลาเป็นวันไง
เออใช่ เฮียรูปเปลี่ยนอีก ว้าว เร็วต้นไม้7 บาท17เอง จาก25
<laughs> นี่เหลือ18
แม่งเอ้ย โคตรเศร้าเลย
เอ้ยมันมีบางต้นแบบลดแบบลดกระหน่ำ summer sale ด้วย
เออ อะไรวะเนี่ย
เห็นไหม
เพชรกูเดี๋ยว
เก็บผลเก็บผล <laughs> แม่งโคตรเหงาอ่ะ
เงินหมด
นั่นหมดเลยพี่ นี่ก็ได้ซับอีก
ซาโบ
เอ้ยเดี๋ยวไปย่ำทานตะวันให้ดู ไม่ไม่ครับผลผลิตพวกเนี้ย ตาย
เออ
เออแต่ทำไมผล ไม้มันตายวะ ดอกไม้แม่งขึ้นเป็นสีเหลืองกำลังจะเน่าแล้วนะ <laughs> อุ้ย
ไม่
ตายละ
นิดเดียวเท่านั้น โอ้ my god
มันรวยเลย
ไปเก็บก่อน
มาเราไม่รวยแล้ว
โอ๊ย ติด
ยังไม่เยอะ
แห้งเหลือ140 บาท ท่านก็เท่าเดิมเลย อันนี้ลด
ไม่เท่าเดิมลดไปเยอะอยู่อ่ะ
เมื่อกี้มัน146อันนี้ 145
ครับ 15
ราคาก็146
กำไรตรงนี้แต่ดีให้ดอกไม้เรายังได้ไงดอกไม้เราได้กำไร
เก็บอะไรเก็บ
ไม่เก็บแค่บางอันบางอันแบบบางอันแบบว่าบางอันถ้าไม่ขึ้นเห็นไหมบางอันถ้าไม่ขึ้นสีเหลืองอ่ะคือไม่ตายเว้ย แต่ดอกไม้เป็นดูดิ
แม่งลดราคา
ดอกไม้แม่ง ราคาลดอะทุกอันอะ เก็บน้ำผึ้งไปได้เลยอะ
มานี่ลูกหาพ่อนี่มา ใครปลูกตรงนี้วะสับ
ไม่ใช่ผมไม่เคยยุ่งกับดอกไม้
กูแน่
<laughs> พี่เบียร์คนเดียว ผมว่าไม่พี่เบียร์ก็กำลังจะย้ายหรือทำอะไรสักอย่างนี่แหละ
ทำไมต้นนี้มันไม่ออกดอกสักที อีกนิดเดียว
มัน มันแน่มันเออว่ะทำไมมันไม่ออกดอกวะ
เออต้นเพชรไม่ออกดอกวะ
เออทำไมวะ
เกิน โอ้ย300,000ว่ะฮะ
แล้ว นั่นละมีตามแผนละ พวกนี้ไม่ตายต้นพวกนี้แบบว่าเนี่ยไม่ขึ้นเป็นสีเหลือง ขึ้นเนี่ยมันไม่ขึ้นเนี่ย ไม้เนี้ยตรงพุ่มเนี่ยเนี่ยตายตรงเนี้ยตายแน่
อุ้ยได้3,000เอา ผิดบั๊ก
ๆ <laughs> ว่ะยังไม่
ลิกไนท์โหด สองทีมมันลุมลิกไนท์ก็เอาไม่ลงอ่ะ
โคตรแพง อะไรแข่งเกมไหมเนี่ย
เอเปกครับ
เอ ฟเอฟ
รู้ไหม ว่าต้มยำกุ้งเมื่อวานต้มยำกุ้งแข่งไอ้ต้มยำกุ้งเล่นกับเสียบอย
เออ
คือใครวะ
อยู่ในทีมไอ INV อ่ะ
อ๋อเบส
อินเวดอ่ะคนที่ชื่อว่า LLI รัว
ลาลาแบง
แล้วเออใช่ลาลาแบง คนในเอเปก ในงานเขาจะเรียกว่าเสียบอย เขาเป็นสปอนเซอร์ เปกรีเจนมาสเตอร์ไทยแลนด์
อ๋อ
เออเขาเป็นเสี่ยเขาชีวิตจริงพวกชีวิตจริงเป็นเสี่ยไหม
ใช่
ชีวิตจริงเป็นเสี่ยหรือปะ จริงแม่งก็เป็นเสี่ยด้วยนะเว้ย <laughs> เขาเรียกว่าเสี่ยบอย เทเอ็กพี่เทก็เรียกว่าเสี่ยบอยเหมือนกัน เป็นสปอนเซอร์อะเองคิดเอาแล้วกันนะ เขาเอาทีมมาแข่งแล้วเขาบอกอะไรนะ แข่งจนท้อท้อจนอยากจะเลิกเล่น <laughs> เจอทีมเก่ง ทีมที่เขามีฝรั่งเนี่ยฝรั่งเขามาเล่นด้วยแล้วแล้วฝรั่งมันเล่นเกมเก่งไง
กูแม็ก
ใครก็รู้
200คะแนนราคา
เอเปกมันเพิ่ง
บ้านเราใกล้เสร็จแล้ว
ช่องผู้สีเขียวนะ อีกสอง
ที่ไม่รู้ต้อง เราหมดแล้วใช่ไหมว่าดอกไม้เรา
ใช้เวลา 6 ชั่วโมงมาบ้านนะ6 ชั่วโมงใช่ไหมพี่เบียร์บ้าน
อ่าใช่ประมาณนั้น
ก็อีกก็อีกสองช่องเนี่ย ช่องหนึ่งอ่ะมันจะมีสี่ช่องพี่เบียร์ทุกเกมเนี่ยมันจะมีสี่ช่องรวมกันก็คือสีเขียวเขียวแต่ละมุมอ่ะแต่ละมุมอ่ะดูเป็นมุมอ่ะพี่เบียร์เกมเนี่ยเขาบอกให้ดูเป็นมุม มุมหนึ่งก็คือหนึ่งมุมก็คือหนึ่งอันถ้ามีสี่มุมก็คือสี่อันเนี่ย แล้วอย่าลงทุนในเรื่องนี้
เฮ้ย
ไม่
คุ้ม
ไม่เป็นไรผมไม่ได้ซีเรียส
เฮ้ยมีคนเชียร์ไอ้พี่ซีโร่เต็มเลยบอกจังหวะแบบเท่มาก
ฝรั่งอ่ะเป็นฝรั่ง
เขาบอกมีออสเตรเลียสองคนแล้วก็มีคนไทยคนเดียวก็คือไอ้
ผมไม่ใช่คนไทยเขาไม่ใช่คนไทย
เขาบอกเป็นลูกครึ่งเขาบอกเป็นลูกครึ่งไง
ลูกครึ่งแต่ไม่ใช่คนไทย
ไม่ใช่แต่เขาพูดได้
เขาไอ้นี่เขา พูดให้พูดยังไงดีอ่ะเป็นคนที่ชื่นชอบหลายภาษาไง ไปหัดภาษา พอมันรู้จักกับคนไทยเว้ย เองก็รู้จักคนไทยแหละทัวร์แบบ ไทยแลนด์ก็รู้จักเขานะเขาก็รู้จักเออ ยังรู้ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาไม่เป็นใครวะไม่
โอ้ 7,000
ลูกพี่ ชอบ เราเองเรียกว่าลูกพี่7 ประเทศ ชอบ
พอละ หมดละ
เขาแบบว่า เมื่อว่าทำไมเขาถึงมาแข่งที่ทัวร์ประเทศไทย ว่า ประเทศอะไม่มีทัวร์การจัดแข่งขัน หมายถึงว่าเขาจะต้องเป็นแบบว่า คุณจะต้องเป็นประเทศออสเตรเลียคุณต้องเป็นสัญชาติออสเตรเลียสัญชาติเชื้อชาติออสเตรเลีย
ในชาติออสเตรเลียไลฟ์เขาตอนเข้าดูเทมเพกตอนที่เขาไลฟ์สดอ่ะถามว่าทำไมเขาถึงมาเล่นรายการไทยช้าเขาบอกว่าเขาจบรายการแข่งขันที่ไอยุโรปนี่แหละ ถ้าจะ ทำให้ผิดแพ้บ้างหรืออะไรสักอย่างนี่แหละได้อันดับ แบบว่ากลาง
ศาสตร์ฝรั่งแม่งปีศาจ
ๆไอ้คิดดูถ้าเล็กไนท์อยู่อันดับกลางๆแล้วไอ้พวกหัวขบวนนี่มันเก่งอะไร เขาบอก
ทีมไทยก็พูดยังไงดีอ่ะ กลัวไปกลัวเขาอ่ะ บอยบอกว่าเสียบอยว่า เจอทีมลิกจนแบบไม่อยากจะเล่นเอพิกต่อแล้วอ่ะเขาบอกไง
ตัวเนี่ย
เขาบอกเขาจะแข่งแค่ทัวร์ครั้งนี้แล้วเขาจะไม่ลงแข่ง Third อ่ะไม่ใช่โดน third ดิ สู้ไม่ได้อ่ะ คือเออสู้ไม่ได้อ่ะ เล่นจนแบบ
ดูรู้เลยลีกถ้าอย่างนั้นลีกไทยนี่โดนลีกอื่นขยี้เละเลยนะ เกาหลีเก่งนะเกาหลีเก่งนะบอกก่อนไอ้ทีมคาวนาย เฮ้ยเขาซ้อมทีมแล้วแบงค์ เซนเซคูจังแล้วก็อีกคนหนึ่งอ่ะ ซ้อมทีมจะแข่งละ
ญี่ปุ่นดีกว่า
เออเออญี่ปุ่นเล่นสูตรผีนะเว้ยญี่ปุ่น ลีกญี่ปุ่นก็เก่งนะเขาบอกลีกญี่ปุ่นไม่ได้ขี้นะ ไทยก็น่าจะโหดว่ะแต่ไทยมันเคยบูมตอนสมัยพี่แทนเอ็กกับ ซิกเกเรตอ่ะตอนสมัยนั้นนะบูมอ่ะได้แชมป์แบบกี่ตานะสามตาติดแหละไทยแลนด์
แชมป์โลกแชมป์โลก
แชมป์จนเบื่อแชมป์จนฝรั่งบอกว่าแล้วฝรั่งบอกว่าเหมือนกันฝรั่งบอกว่าไม่อยากเล่นเอเปกละ เพราะไม่เออเบื่อไปพี่เอ็กยิงอ่ะสุดท้ายเป็นไงมาตรฐานเขาเริ่มมา เออ
ให้วีฮอปเมืองไทยแม่งเก่งเทคนิค พอเอาเทคนิคออกแล้วใช้ฝีมือแม่งไม่เก่งเลย
บูมบายา
เรียบร้อย โอ้บุบไปอ่ะ โดนแล้วฝรั่งเขา
เออ
บูมบายา
มาตรฐานมันสูงนะ
ต้มยำกุ้งรู้ว่าต้มยำกุ้งรู้ว่าทำไมต้มยำกุ้งถึงฟอร์มตกว่าทำไมอะ เขาบอกเขาจะไม่เล่นเกมใหม่แล้ว
นั่นแหละ
เออแชมเบอร์บอกครับ จะไม่เล่นเกมใหม่แล้วเขาจะเลิกเล่นเอพิ
โอ้ยอย่าบอกเลยเขาทีมเขามาตั้งแต่สมัยไหนอ่ะยังไม่มีสปอนเซอร์เลยทีมยังแบบฟรีฟรีเขาเรียก FFA มันแปลว่าฟรีฟรีแอคอะไรด้วยมันแปลว่าไม่มีสปอนเซอร์ตอนนี้คือหาสปอนเซอร์อยู่
ให้เขาอยู่ทีมมิด ทีมมิดแม่งแบบว่าทีมมิดแบบว่าไม่มีเงินไม่มีเงินเดือนให้
ใช่ใช่ไม่มีเงินให้
ข้าเพิ่งรู้ว่าทีมมิดไม่มีเงินเดือนให้
ไม่มี มันต้องแบบพวกบุรีรัมย์อ่ะ
เขาผ่านตังมาแล้วนะวู้ฮู้
<laughs> เสียงพี่เพียไม่พอผ่านตังค์ เกลียดเสียงโอ้โห จำคำนี้มาจากไหน
ระระระ สบายใจจัดเลย
ยังไม่มีเลย กดงานอยู่วันนี้พี่เบย์จะเล่นไหมเนี่ย
พรุ่งนี้เหรอเล่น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 
อ๋อผมเล่นคอมพิวเตอร์เบสนะ
โอ
ได้ได้
้
แต่แม่งคนงานกูหายไปหนึ่ง หนีไปลบ
อันนึงมันนึงเพราะมันไม่เสียค่าซ่อมไงมันคือสวรรค์ของผมเลย
<laughs>
รอมาเออมันไม่เสียค่าซ่อม3 วันอ่ะคือเล่นอะไรก็ได้อ่ะแบบโอ้โหแบบว่า
เออ
เออ
คือสวรรค์ของคนที่แบบว่าสายปีแหละ
เล่นผมก็ไปเล่นกับมันอยู่ผมก็ไปเล่นกับมันตอนพี่เบียร์ไม่ได้เล่นผมก็
วัว
เล่นมาเล่น
ได้ได้
ไหนผมเล่นได้แป๊บเดียวเพราะว่าผมมาที่ผมเลิกเล่นคอนเทนต์เวทเพราะมัน pay to win มีตังค์คุณก็ชนะไงผมเลยไม่ค่อยเล่นผมเล่นนานๆทีเล่นทีก็ไม่เป็นไรหรอก
อืม
หมวด Apex นะโหโคตรผมพูดเลยนะโคตรแหลกเลยแม่ง
เอฟเฟกต์มันไม่ได้เร็ว
ปรับเป็นแบต100ไม่ได้แล้วอ่ะ นี่เขาเรียกว่าอะไรนะแบตเตอรี่เครื่องผมมันร้อนอ่ะอีกแล้วงั้นปรับเป็นแค่ปรับแค่ balance นะเครื่องแม่งร้อนแล้วอ่ะ
บาลานซ์บูมบายา
แต่บอกว่า balance บูไปอ่ะปรับเป็น power อ่ะ power ไอ้นั่นอ่ะ option อ่ะแบบปรับตามพี่เบียร์ไม่ไหวมัน CPU กับการ์ดจอไม่แรงพอดัน Apex ให้ frame rate สูงไม่ได้
เป้าจัดอุ้ยมีนี่ด้วยอ่ะ30 เฮล
เดี๋ยว
อุ้ย
ไอ้30เพแต่มันใช้โบสอง
อุ้ยอันนี้คุ้มกว่าอีกอะใช้โบหนึ่งได้ตั้งสองอันได้ตั้ง36
เราไม่เอาเพชรเยอะขนาดนั้นพี่เบียร์ดูเรามีเพชร900แล้วเราไม่ต้องปลูกต้นนั้นอีกแล้ว
40 ถ้าเราปลูกต้นนี้นะแบบเอาเงินก่อนแล้วกัน เงินแล้วกัน
เนี่ย
เราต้องเอาเงินไปลงทุนหลายอย่าง บูมบายา รวย พรุ่งนี้เก็บแล้วรวย
2-3 วันน่ะเดี๋ยวเราก็รู้เพราะต้นไม้พวกนี้แบบโอ้พอโตแม่งทำกำไรให้เรามหาศาล ใช่ไถเงินพี่เบียร์ซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ดีกว่าเว้ย
กูยังไม่มีเงินซื้อนกยังไม่มีเงินซื้อ iPad เลย ถ่ายเงิน
เฮ้ย
<laughs> ไถเงินพี่เบียร์ซื้อโน้ตบุ๊ก
มันน่าจะแบบเล่นเกมนี้แล้วได้เงินจริงนะเออดีถูกต้อง แบบสามารถแปลงเงินมาเป็นเงินได้อุ้ยแจ่ม
มีสักเนี่ยเรามีสักเนี่ย ได้ตังค์ครึ่งหนึ่งของสวนอะ
เออแล้วก็แบบ นักคนทำเกมไม่คงแบบแล้วทำไมกูต้องให้ตังค์มึงวะ
ใช่ใช่แล้ว ไงเราต้องทำให้มีคนดูเขาจะได้เราจะได้ตังค์
โอ้ บอส
เออว่ะ
โอ้บอสเลยอ่ะลิงไน
ดี
เขาบอกห่าง200อ่ะเขาบอกถ้าทำถึง50เกมอ่ะถ้าถึง50เกมลิงไนท์ยังฟอร์มเงี้ยอยู่อ่ะถ้าฉีกถึง400-300พี่แทนเอ็กบอกว่าแล้วเขาโยนยังทำได้แหละ
ไม่โห
คือค่าทั้ง map อ่ะแต่ว่า
ไม่เว้ยเจนเบอร์เทนเองรู้ไหมว่าทำไมถึงยิงคมอ่ะ
เออ
บอกพี่เทนเองว่าเขาใช้จอยเลนพี่เทนอ๋อพี่เทนทำเลยอ๋อ ไม่แปลกว่าแล้วทำไมแม่น เอเคยบอกคนที่เล่นจอยอ่ะ เอกับแกนวายเขาจะล็อกให้
ใช่ใช่ใช่
ล็อกให้เองมันตั้งค่าปลดล็อกไม่ได้
เฮ้ย
ล็อกให้เองเป็นของเกมอยู่แล้ว
แต่ถามในตัวถามของคนที่เคยเล่นจอยเราอะเกมเมอร์คือที่เคยผ่านช่วงเวลาของจอยมาก่อนอะเรารู้ความหมายเลยว่าจอยมันล็อกอยู่แล้วเว้ยแต่แค่ความยากมันก็คือจอยมันค่อนข้างยากเพราะมันบอกว่ามันค่อนข้าง
ดูคนเล่น ยากอ่ะไม่ยากอ่ะถ้า ยากอ่ะ จริงๆข้าก็คุมปืนได้เหมือนเจนเบอร์เทนนะเว้ย
วิ
ใครคือเจนเบอร์เช่
แค่ว่า ไอ้นักแข่งครับนักแข่ง
นักแข่งออสเตรเลียครับเขาเรียกคนไทยเรียกว่าลูกพี่เจนเบอร์เทน
เจน
คนไทยเล่นกันมันอย่างนั้นเลยพี่เจ็ดประเทศ
เออ
เฮ้ยแต่ซีโร่เก่งนะซีโร่ยิงเยอะสุดนะซีโร่ยิงไป150 kill อะ มากกว่าลูกพี่เจ็ดอีกอะ
เดี๋ยวดูคนไทยสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะเก็บข้อผิดพลาดมาแก้ไขเว้ย
เออ
ทีมหลายทีมในลีกแบบโอ้ยเริ่มเก่งแบบ
ไอ้ละอะไรนะบอก
เบอร์เทนเริ่มสู้ไม่ได้ละ
อะไรนะไอ้พวกนะทีมไทยบางทีไม่กลัวเจอควินนะควินไม่เห็นกลัวเลยควินไม่ใส่เดี่ยวใส่
โอ้โห
ใช่ไงก็อย่าไปกลัวเวลาเล่นมาเล่นน่ะเจอเรายิ่งเจอคนเก่งเราก็ต้องยิ่งมีความสุขหรือว่าได้เจอคนที่เก่งกว่าเราเว้ย ก็จะพัฒนาฝีมือเว้ยแต่คนไทยแม่ง เมทีมเอ็กอีโคไง เบอร์ไงเด็กเตอร์มัน eco สูงครับบอกเขาบอกอยู่เขา eco สูงพี่ว่าเขาเก่งตลอดชีวิต
เออพวกนั้นเฮ้ยตอนดูไลฟ์สดอ่ะ
เอ็งดูวัวดิวัวเรามากินน้ำด้วย
เอ้ยไม่ไม่มัวติด bug ติด bug น้ำ
ว่า งัวหายเพราะติดบั๊ก
วัว
เออ
แล้ว
ไม่
ตอนแรกก็เล่นเล่น Apex ไม่แหลก หลังจาก Windows อัพมาแม่งแหลกเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่เฟิร์มแต่อุณหภูมิ80อะแต่80เครื่องร้อน อุณหภูมิ80แบบเครื่องร้อนแล้วเหรอวะ80มันร้อนเหรอวะ เบียร์95 95ไม่เห็น frame ตกเลย
เย้96รุ่นนั่นแหละขึ้นมา96 97อะจอฟ้า
เออ
<laughs> what the fuck
ไงมันจะจอไฟ
โคตรเศร้ากูว่าตกใจเลย ทั้งหมดแล้วอ่ะ <laughs> ทั้งหมดอะน้อง
เพราะนี่ ตั้งหมดละหมดละมันเป็นเพราะนี่ไงพี่เบียร์มันเป็นไอ เป็น i7 อ่ะ i7 มันแรงเว้ยแต่ว่ามันจะร้อนไง
เออ
เฮ้ย AMD มาแรงพี่
ผมเดี๋ยวผมจะลอง
AMD เปิด
ผมจะลองแบบเอาพัดลมสองตัวมาปรับ
ไอ้ตัวใหม่อะเหรอ
เออพี่
เออตรงไหน
นี่เราผมบอกให้ตอนเนี้ย AMD มาแรงแล้วเขาบอกว่าเคลียร์ Intel ตกกระป๋องไปแล้ว
แต่นะที่บอกว่าเป็นได้เป็นทั้ง CPU และการ์ดจอในชิ้นเดียวอ่ะ
อืม
เออแล้ว
โอ้ my god
แรงด้วย
น่าสนใจ
ไม่พอนะพี่ก็คือตัว
ขอเนี่ย
CPU ของมันอะ ไม่ร้อน
เออเย็น
ไม่ร้อนไม่พอแล้วมันแรงขึ้นไปอีกโดยที่มันเปลี่ยนตัว cache ตัวโหลดข้อมูลให้เร็วขึ้นไปอีกอะ คือแบบ what the fuck เลยเขาบอกว่าเนี่ยมันปีเนี้ยไม่งเป็นปีของ
เออ
AMD แล้วล่ะเขาบอกไม่ Intel น่าจะหมดละ
จอ
อ
การ์ดจอตืกรุ่นแล้วถ้าเกิดคุณแบบว่าทำคอมเป็นอ่ะแค่ตัวเดียวอ่ะแต่ตอนแรกสมมุตินะพี่เบียร์เราต้องซื้อแบบว่า
ม
CPU 20,000การ์ดจอ20,000เป็น40,000ใช่ไหม
เออ เออ
ซื้อการ์ดแต่ซื้อแค่ CPU ขออันนี้อย่างเดียวอ่ะ ประมาณ30,000อ่ะถูกกว่าตั้ง10,000ถูกปะล่ะ ไม่แรงกว่า
อ๋อ
เออ
แต่ onboard มันไม่ได้แรงขนาดนั้น onboard AMD แต่มันบอกพอแบบได้อยู่แบบอารมณ์แบบเหมือน GTX 1050 Ti อ่ะเหมือนการ์ดจอเองอ่ะ onboard AMD อ่ะ
ไม่แรงแรงแรงครับ
ก็เอาเรื่องอยู่นะ
แรง ครับไอ้นั่นน่ะเองดูคนนั้นน่ะใครวะน่ะไอ้นั่นไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะนั่นน่ะ
ในอาร์เขาบอก
ในอาร์มเขาบอกว่า การ์ดจอที่ติดกับ CPU อ่ะมันจะแรงตาม CPU ที่ใกล้เคียงกันเพื่อไม่ให้ CPU เกิดขอขวดหมายความว่าอะไร คือ Ryzen 5,000 ซีรีส์รุ่นแหละรุ่นใหม่ล่าสุดแสดงว่า การ์ดจอที่ติดกับมันกับมากับมัน ไม่ใช่ RTX ไม่ใช่จาก RTX จะต้องเป็น 080 หรือ 1060 คือไม่ใช่ 1050 คือต้องแรงแรงแบบว่าเล่นเกมได้ ทั่วละเล่นเกมได้ทั่วโลก พูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเกม
อุ้ยได้เพชรแล้ว
ส่วนใหญ่มันไม่ได้ใช้การ์ดจออย่างเดียวเกมส่วนใหญ่มันจะใช้ CPU ด้วยและส่วนใหญ่จริงๆคือมันจะใช้ CPU เยอะค่อนข้างเยอะ แต่การ์ดจอผมดิ จอผมแรงนะ เล่นเกมแบบแหลกแหลกไงเพราะว่าการ์ดจอผมไม่ร้อนการ์ดจอไม่ร้อนการ์ดจอของ NVIDIA ไม่ร้อน แต่ เรียกว่าอะไรเดียว มันร้อนเอ้ยเดี๋ยวผมลองดูดิผมกำลังจะไปดูว่ามันมีแก้ไขการ์ดจอไหมเผื่ออาจจะเป็นการ์ดจอร้อน
ผมว่ะเดี๋ยวพี่จะออกเย้
ปัดฝุ่นไม่ได้อะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอะ ความร้อนภายในเครื่องความร้อนดูเจอ
น่าสงสารเนาะคอมพับจอไม่ได้เนี่ย ทำอะไรไม่ได้
เออ
<laughs>
พี่อย่าลืมของพี่ก็จะเป็นเหมือนไอ้แบงค์นะถ้าพี่ไม่เปลี่ยนซิลิโคนอ่ะ
เออคือจะเป็นแบบผม
พี่ก็จะวนมาอยู่
แต่พี่เบียร์ต้องพี่เบียร์รู้วิธีการพับจอไม่ให้จอมันพังไหม
กดตรงกลาง
ใช่กดตรงกลางไม่พอแล้วกด บุ๊กข้างล่างที่เป็นใต้แป้นอะใต้ที่มันใต้ numpad
อ๋อ
เออกด numpad ก็กดตรงกลางแล้วก็ขึ้นเพื่อไม่ให้ข้างหลังอ่ะที่มีน้ำหนักเยอะคือตัวเครื่องอะมันกระดกเราต้องกดตัวเครื่องไว้
กดเลยนะ กดแล้วว่าไม่ได้ยินอะเสียงมันหายว่าไงนะ
นะพี่เบียร์ กดตรงล่าง numpad อะพี่เบียร์ ล่าง numpad อะคือกดให้พี่เบียร์ต้องกดให้ตัวเครื่องอ่ะตัวเครื่องไม่ลอยและให้การ์ดและให้หน้าจอมันลอยขึ้นอย่างเงี้ย
ไม่
นำแพดคืออะไรอะ
numpad ก็คือไอ้นี่ไงไอ้ numpad
ที่สัมผัสไงตรงโน้ตบุ๊กอะ
ที่สัมผัสอ่ะที่สัมผัสของโน้ตบุ๊กอ่ะ
touch screen อะ touch screen โน้ตบุ๊กอะ
เลย touch screen แต่
อ่า กด กดให้
กด
ต้องกดไม่ต้องกด
ขวาคลิกขวาพี่เห็นไหมจะมีคลิกขวา คลิกขวาถ้าดูง่ายๆอะพี่กด
อ่า
ทำอะไรวะ หาเลย
เนี่ยตรงใกล้ๆคลิกขวาอย่างไงแล้วก็พี่ก็เลื่อนลงมา ให้อยู่ตรงกลางข้างล่างอะข้างล่างขอบของโน้ตบุ๊กอะ ตรงกลางเลยแล้วพี่ก็กดไว้ตอนเปิดจอ มันก็จะมีปัญหา
อ๋อแบบตอนเปิดจอแล้วก็จับกดตรงแถวน้ำแผ่นแล้วก็เปิดจอตรงกลางขึ้นแล้วก็ตอนปิด
มันจะมีปัญหา ครับ
ใช่ใช่ครับ
จอด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ก็คือเหมือนอารมณ์แบบว่าเราจับตรงกลางมันนี่แหละจับตรงกลางมันเนี่ยจับ
เอาให้มันสมดุลนะ
เครื่อง เออใช่ครับคือไม่ให้เครื่องมันเขาบอกที่หลายคนพังโอ้ผมแบบผมไปดูความรู้มาผมแบบ พูดกับเขาเลยอะถ้าผมพิมพ์พูดกับเขาได้ใช่ครับใช่ผมนี่แหละคือตัวอย่างที่ทำให้ จอพังเขาบอกว่าอย่าพยายามเปิดจอเพียงแค่จับตรงกลางอย่างเดียวแล้วไม่จับตัวเครื่อง
ยกเว้นรุ่นตัวรุ่นใหม่รุ่นใหม่ปีตั้งแต่ปี2020เขาจะทำจุดศูนย์ถ่วงของผมอ่ะไม่ต้องจับข้างล่าง
เออรุ่น ของไอเบนซ์อะ รุ่นของไอเบนซ์ใช่ไหม
เพราะผมเปิดได้เลย
พี่เบียร์แท่งเบลเลอร์แหละไอเบนซ์อะ เอาใช่ไหมพี่เบียร์เรามีแบบเป็นท่อนเหล็ก
อ๋อที่จับอะเหรอ
ครับเรามีท่อนเหล็กเป็นเพียงแค่สองท่อนผมเคยแกะออกมาดูเป็นสองท่อนเล็กๆอ่ะ สองท่อนเล็กๆอ่ะ
คืออะไร พูดถึงอะไรวะเนี่ย
ท่อน ไอ้ฝาจอ
จุ ดศูนย์ถ่วงของโน้ตบุ๊กอะพี่
งงงแล้วเองพูดจุดศูนย์ถ่วงอะงงเองอธิบายงงอ่ะก็ยังงงเลยจุดศูนย์ถ่วงอะไรวะงงนะ
เขาเรียกกันอย่างนั้นศัพท์ว่าจุด
ให้เรียกให้เข้าใจให้เรียกให้คนที่เรียกว่าคนที่เขาไม่ได้เก่งคอมอ่ะเข้าใจง่ายๆก็คือ
ถ่วง
ฝาเวลาเปิดอ่ะมันจะมีฝาเปิดที่เป็นอยู่มุมใช่ไหมพี่เบียร์ ฝาเปิดอ่ะ
อ่ะ
เราตอนที่ผมแกะฝาเปิดออกมาใช่ไหมคือแกะข้างหลังออกอะฝาเปิดเราเป็นเพียงแค่น็อตหมุนๆนะน็อตเกลียวๆเล็กๆเล็กๆยาวๆสั้นๆนะพี่เบียร์
อ๋อ
เดียวเองอ่ะแต่ของไอเบนซ์ใช่ไหมพี่เบียร์โหท่อนเบลเลอร์เลยอะยาวแบบยาวมากอะ
<laughs>
ก็เหมือนอารมณ์แบบว่ายังไงพี่เบียร์ของเราก็คือไม้จิ้มฟันอ่ะแต่ของไอเบนซ์คือตะเกียบอะ
เข้าใจละ
เออเข้าใจไหมพี่เบียร์
เออ
แปลกอะว่าการ์ดจอแบบไอ้ไม่ใช่ดิการ์ดจอดิโน้ตบุ๊กแบบรุ่นแบบเราอะมันจะมีปัญหาเรื่องฝาไงแต่โน้ตบุ๊กของ Lenovo แม่งคืออะไรนะไส้ฝามันแม่งเป็นตะเกียบยาวเป็นแท่งเลยแถมแท่งไม่ใช่แท่งเล็กๆแบบเรานะพี่เบียร์
เออ
เนี่ยพี่เบียร์เนี่ยเห็นเสาไฟไหม เปรียบเทียบก็ถ้าเปรียบเทียบก็
เสียงหายเลย
ยังไงก็บอกว่าโน้ตบุ๊กเองเป็นเหล็ก
เสียงหายวะ
เหล็กอ่ะเองก็ต้องเข้าใจว่า
ผมรู้แล้วทำไมเสียงหาย
กรู
มันเป็นเพราะว่ามันก็
กรูกรู
<laughs> อ๋อเลเวลไงผมปรับเลเวลต่ำไป มันเลยหายเลเวลมันต่ำไปมันก็เลยหาย แต่เลเวลมันไม่ต่ำมันจะไม่หาย เรา
เก้า
นั่นไงมัน
ที่ไม่มีลุยวิตอง
เออเออ เดี๋ยวเสียงสะท้อนเสียงสะท้อน
เริ่ม โน้ตบุ๊กตัวโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่เราไม่จำเป็นที่ต้องถ่วงข้างล่างแล้วเขาจำทำจุดถ่วงข้างล่างใหม่
อ่า โอเคมาละ มาละ
ของพวกเองอ่ะของพวกเองไม่แค่ข้างล่างแค่นั้นแต่ Lenovo อ่ะโน้ตบุ๊ก Lenovo ไม่แท่งยาวเลย ยาวเกินครึ่งหนึ่งยาวเกินเท่ากับโน้ตบุ๊กอ่ะมันเลยไม่มีปัญหาเรื่องความหักมันไม่หักอยู่แล้ว
อืมใช่ครับแต่ของเรา
แต่ ASUS อ่ะมันเป็นขอบเล็กๆอยู่ตรงมุมซ้ายกับมุมขวาเงี้ยตอนมันเปิดอ่ะมันมีปัญหาหักได้อยู่แล้ว
แต่เราแต่ว่าเออตามสภาพนั่นแหละ โอ้โหเป็นทำใจเดี๋ยวรอคือแบบวันไหนสัก2-3 ปีโอ้โห2-3 ปีคงเลิกเล่นเอเปกแล้วโดนส่ง ไม่ได้เล่นเกมมาทำงานเดียว
วัยชรา
โอ้ยชราอะไรอีก
โอ้ยฉลาด
เว้ยถ้าถึงตอนนั้นค่าเข้าแบบไปพวกแบบ
ตั้งสี่ห้า
Battlefield อ่ะ ซื้อแบบ Premium Edition แล้วพร้อมแบบมี ไอ้ของครบเซตส่งมาที่บ้าน
ไม่คอมเองเล่นไม่ไหว
เฮ้ยมาถึงตอนนั้นข้าก็ แตกแล้ว
เสร็จละบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ครับนะครับ
คลิปนี้จะมีประมาณ5 นาทีป่าวะ น่าจะนาน
น่าจะ น่าจะนานอยู่มั้งมั้ง
เพราะ
ใช่ใช่มั้ง
มา
ประมาณ
แค่มาเก็บดอกไม้